สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ มือพี่พลไม่ว่าง
<laughs> โอเค คลิปนี้เป็นคลิปที่รกที่สุดเลย อันนี้พลีพลีชีพมากอันนี้
อ่า
อายอยู่นะตัวเองที่มันมอมแมมขนาดนี้แต่ว่าต้องถ่ายแล้วแหละนะจ๊ะ อุ้ยตายแล้วมีบริเวณแค่นี้เองต้องทำให้ได้
อืม
คลิปนี้เป็นของคุณเจี๊ยบซีทรูนะคะ
ครับ
อ่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่นะแบบคุณเจี๊ยบเป็นอย่างนี้นะ
อืม
นะคะตัวนี้จะยาวสองเมตรเลยจะจะมีความทำยากตรงที่มันย้วยนี่แหละ แต่เราก็ต้องทำให้ได้นะจ๊ะอ่ะติดตามดูไปนะคะอาจจะมาเป็นระลอกระลอกคลิปนี้อาจจะแบบว่านะ ไม่ได้ละเอียดมากแต่ยังไงก็ต่อเนื่องนะจ๊ะถ้าเผื่อขาดตกตรงไหนตัวเองสามารถย้อนไปดูในคลิปเก่าๆได้นะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะคลิปนี้เป็นคลิปที่ให้ดูน้อยมาก <laughs> เดินจีอาจจะเหมือนว่ารีวิวก็แล้วกันนะจ๊ะในการปะสามเหลี่ยมสามารถดูได้จากในคลิปก่อนๆได้นะคะตัวนี้มันกว้างถึงสองเมตรเลยนะจ๊ะก็จะใหญ่ๆเลยอันนี้อยู่บนเวทีได้นะจ๊ะอยู่เป็นฉาก
เดือนจี อืม
backdrop เรียบๆก็จะเท่มากเลยอันนี้คือตัว S กับ W นะจ๊ะที่สอดคล้องกันโอเค มันก็แบบ มินิมอลไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
อืม
สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อน ขอบคุณ ซี ทู นะคะ ซี ทู Wedding นะคะ คุณเจี๊ยบคุณหมูนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คืออุดหนุนกันมาอย่างยาวนานต่อเนื่องหลายปีมากนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ก็เหมือนเดิม ขอบคุณมากๆจริงๆโอเค
ครับ
งั้นคลิปนี้เราก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะจ๊ะ
อืม
พี่พศฝากเลย
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ
นะจ๊ะ นะจ๊ะพี่พศ
ครับ TikTok ด้วยครับ
อ่า โอเค พี่พศก็จะมีอะไรมาทำนำเสนอแบ่งปันแล้วก็บอกเรื่องราวเกี่ยวกับงานศิลปะให้ดูอย่างต่อเนื่อง โอเค ลาไปก่อน กระดิกนิ้วทำไมจะพูดอะไรหรือเปล่า <laughs> ฉันเห็นกระดิกนึกว่าส่งสัญญาณมา
ครับครับ
โอเค งั้นเจอกันคลิปหน้าเลย
ไป
บ๊ายบาย